โดยทางกระทรวงแรงงานและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู นะคะ ในโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพคนพิการ และดูแลผู้พิการสู่ความยั่งยืนค่ะ โดยโครงการนี้เองนะคะทำโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หน่วยงานภาครัฐค่ะ และมีการร่วมกันสนับสนุนถึง สิบสอง หน่วยงานด้วยกันค่ะ โครงการนี้เองนะคะ โดยทางนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและนายวราวุฒิศิลปอาชาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการร่วมกันนะคะ เปิดโครงการและลงนาม เอ็ม โอ ยู ค่ะ ในโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพคนพิการและผู้ดูแลคนพิการสู่ความยั่งยืน โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ และกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หน่วยงานภาครัฐและเครือข่ายฝีมือแรงงานร่วมกันสนับสนุน สิบสอง หน่วยงานด้วยกันค่ะ มีทางด้านผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ นำโดยนายศิรภพดวงสอดศรีนะคะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน นายอารีไกนราค่ะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายภุชงค์วรศรีประจำสำนักนะคะ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงาน นายภูมิพัฒน์นะคะเหมือนจันทร์โฆษกกระทรวงแรงงาน และนางสาวบุปผาเรืองสุดค่ะ รองปลัดกระทรวงแรงงาน นายสมาร์ทปันมะสุคน รองปลัดกระทรวงแรงงาน นายสันตินันตสุวรรณ รองปลัดกระทรวงแรงงาน และมีด้านอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ นายโชคชัยวิเชียรชัยยะค่ะ มีทางด้านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานพร้อมกับผู้บริหารกระทรวงแรงงานเข้าร่วมในพิธีนี้ ซึ่งมีการจัดขึ้นนะคะที่ห้องประชุมกระทรวงแรงงานชั้น ห้า อาคารกระทรวงแรงงานนั่นเองค่ะ
โอ้โห จากรายชื่อที่น้องแบมไล่เรียงมาให้เห็นถึงความสำคัญว่า
เยอะมาก ค่ะ
หลายภาคส่วนเข้าร่วมนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ก็กล่าวว่าภายใต้วิสัยทัศน์ของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทุนเกี่ยวกับเรื่องของทุนมนุษย์อย่างต่อเนื่อง การจับมือระหว่างสองกระทรวงครั้งนี้จึงเป็นก้าวสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำ สร้างโอกาสให้คนพิการมีอาชีพมีรายได้ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีในสังคม ซึ่งประเทศไทยค่ะมีคนพิการในวัยแรงงานราว แปดแสน คนโอ้ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ
อืม ค่ะ
จำนวนมากเนี่ยยังขาดโอกาส คือบางคนเนี่ยบอกว่าพอพิการแล้วโอกาสที่เข้าทำงานเนี่ยก็คือน้อยนะคะเรื่องนี้ก็คือเป็นการอยากสร้างโอกาสให้เข้าถึงการฝึกอาชีพ
อืม
กระทรวงแรงงานมองเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ก็ได้ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมถึงเครือข่ายฝีมือแรงงานทั่วประเทศค่ะ จัดหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อเสริมทักษะตามศักยภาพ และส่งต่อไปยังตลาดแรงงานอย่างเป็นระบบ เอาง่ายๆคือว่าทางพม.มีตัวเลขของผู้พิการใช่ไหมทางกระทรวงแรงงานมีบุคลากรมีเรื่องของการฝึกอาชีพใช่ไหม
ค่ะ
เอามาฝึกมาทำร่วมกัน พอฝึกแล้วก็ส่งเข้าตลาดแรงงานอย่างเป็นระบบ ก็คือมีคุณภาพแล้วก็สามารถทำให้เกิดอาชีพได้ โดยทางกระทรวงแรงงานได้ลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัทชั้นนำค่ะกว่า สิบ กว่า ยี่สิบสาม แห่งนะคะ เพื่อส่งเสริมการจ้างงานคนพิการอย่างเป็นรูปธรรม มีทั้งรูปแบบบริษัทส่งแรงงานคนพิการให้ภาครัฐช่วยฝึกทักษะเพิ่มเติมด้วย แล้วก็การที่ภาครัฐส่งเสริมแรงงานคนพิการที่ผ่านการฝึกอบรม
อืม
ให้มีโอกาสเข้าทำงานในสถานประกอบกิจการที่เหมาะสม ความร่วมมือครั้งนี้ค่ะดำเนินงานโดยบูรณาการระหว่างกรมการจัดหางาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อกลุ่มแรงงานเปราะบาง โดยเฉพาะคนพิการให้สามารถเข้าถึงอาชีพมีรายได้ที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ โดยขณะที่อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ นายเดชาพลึกพัฒนรักษ์นะคะ ระบุว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการตั้งเป้าฝึกอบรมคนพิการและผู้ดูแลคนพิการจำนวนกว่า สี่พันสามร้อยยี่สิบแปด คน รวม สองร้อยสิบห้า รุ่นนะคะ ในกลุ่ม ห้า อาชีพ ตั้งแต่เรื่องของเครื่องดื่มและอาหาร เทคโนโลยีและช่างฝีมือ ศิลปะประดิษฐ์และของที่ระลึกค่ะ เกษตรและอาหารแปรรูปและสุดท้ายก็คือการขายสินค้าและบริการ โดยหลักสูตรที่เปิดอบรมนะคะ ครอบคลุมทั้งทักษะเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมรถคนพิการ การใช้เทคโนโลยีเพื่อการค้าขายออนไลน์ การดูแลผู้สูงอายุ และงานบริการต่างๆ ซึ่งเมื่อจบหลักสูตรแล้วค่ะ ทางกรมจะประสานกับกรมการจัดหางาน และสถานประกอบกิจการเพื่อให้ผู้ที่ผ่านการอบรมนะคะ ได้มีโอกาสในการทำงานจริงนะคะ หรือขอสินเชื่อประกอบอาชีพ โดยคุณสมบัตินะคะ ก็คือตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นคนพิการหรือผู้ดูแลที่มีชื่อในบัตรประจำตัวคนพิการ มีความพร้อมฝึกจนจบหลักสูตร ซึ่งฟังมาทั้งหมดนี้แล้ว ใครสนใจนะคะ สามารถไปสอบถามเพิ่มเติมได้ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศ ยกเว้นที่จังหวัดจันทบุรีและสมุทรสาคร หรือว่าจะสายด่วนไปเลยค่ะ ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดหมายเลขสี่ สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ